ได้ไหม ได้ไหม ได้ได้ได้ค่ะ
ศึกษาได้นะ
ไปค่ะ
เอาไปนะ
มันเริ่มล้าแล้ว
ไม่ไม่เข้าประเด็นข่าวเลยนะ
<laughs> เข้าเรื่องเลยเหรอ
<laughs> เอาไปกินอ่ะใกล้ใกล้แล้วแฟนมีตใกล้วันเกิดเราด้วยวันที่แปดเป็นไงบ้างตอนนี้เตรียมการไปถึงไหนแล้ว
ครับ ครับ ก็ช่วงนี้อ่างานก็เตรียมเสร็จแล้วครับเหลือเหลือการซ้อมเลยครับอย่างอย่างก็มีซ้อมอยู่ตลอดอย่าง
อืม อ่าฮะ
week นี้ก็จะเป็น week ที่อ่าทำงานแล้วก็ไปซ้อมต่ออะไรเงี้ยครับทั้งแบบเกือบจะทุกวันรวมถึงยาวไปจนถึงก่อนวันงานเลยครับก็
อ่าฮะ อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่า
อืม
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืมนี่คอนเสิร์ต
เรามีส่วนช่วยคิดอะไรยังไงบ้างคะ
คอนเสิร์ต
ก็จริงๆคิดเกือบเกือบจะทั้งหมดนะครับร่วมกับพี่ๆในทีมด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่าพอมันเป็นแฟนมีตครั้งแรกของเราอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรพี่ๆเขาก็ต้องมาอ่าช่วยไกด์เราอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่อ่าหลักๆ
อืม
input มันก็คือตัวตนของเราที่ลงไป shape โชว์โชว์นั้นรวมถึงเราคิดเราอยากจะทำอะไรที่จะอยากจะพาตัวเองไปทางไหนอะไรเงี้ยแล้วก็มาคุยกันว่าเฮ้ยความเป็นไปได้เป็นยังไงบ้างเราอยากจะทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมจะมีกี่โชว์ทั้งหมดบิวกิ้นใช้เวลานานไหม
ก็น่าจะไม่ประมาณสองชั่วโมงไม่เกินนะครับประมาณไม่เกินสองชั่วโมง
อืมก็ยังมี
แต่ part ร้องก็เต็มที่เหมือนกันเนาะ
part ร้องก็เต็มเหนียวครับผมเต็มเหนียว
เหมือนกันนะ อ่า
part อื่นๆก็เต็มเหนียวเหมือนกันครับ
อ่ะ part เต้นมีไหมคะ
อืม อืมค่ะ
โอ้ยเราถามว่า
อ่ามัน
เดี๋ยวไปรอดูดีกว่าถ้าอยากรู้ใครไม่ยังไม่มีบัตรก็มีบัตร
เออ
live streaming ยังซื้อได้อยู่นะครับ
อ่า
อ่า
<laughs> แต่มันก็อาจจะได้เห็นอะไรแบบที่หลากหลายของบิวกิ้นในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ คือผมว่าหลักๆคือมันก็จะมีส่วนที่จริงๆแล้วเราเราทำมันอยู่แล้วก็ลงไปทำมันอีกตั้งใจทำไปอีกแล้วรวมถึงมันก็จะมีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำแล้วเราอยากจะลองทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
กดดันขนาดไหนคะแบบแฟนคลับก็แบบ
ไม่ใช่ไหน อาจจะคาดหวังเยอะ
เฝ้ารออันนี้ด้วย
ก็กดดันนะกดดันนะครับเพราะว่ามันเหมือนงานนี้แบบเราเราโฮโชว์เองคนเดียวเราคิดเราทำแล้วเราก็หลายอย่างเราก็ยิ่งแบบคนซื้อบัตรมาเร็วด้วยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราตื่นเต้นมากว่าคนตั้งใจมาดูเราเลยไม่
อืม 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 อืม
อ่า
อยากไม่อยากทำให้ใครรู้สึกผิดหวังอะไรเงี้ยก็จะ
อ่าหนึ่ง
อืม
ทำเต็มที่ครับ
หนึ่งในแขกเซอร์ไพรส์แฟนๆก็ลุ้นว่าพีพีต้องมาแล้วแหละ
นี่ จะมีต้องมาเออ
ก็เดี๋ยวรอดูวันนั้นดีกว่าเราดูวันนั้นว่า
อืมๆๆอะฮะแต่
ว่าจะเป็นใครอะไรเงี้ย แต่ก็มีครับผม
มีความพิเศษอื่นๆอีกไหมอะครับ
ครับ
ความพิเศษของกิจกรรม
ก็จริงๆหลักหลักๆรวมๆอย่างอย่างที่บอกคือจริงๆแล้วมันจะมี part เอ่อ part ร้องอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็ทำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะทำอะไรที่ที่เป็นเพลงที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหรืออะไรต่างๆหรือรวมถึง part โชว์อื่นๆอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่ายังยังไม่ค่อยอยาก spoil เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมี part ที่ผมลงไปทำมันครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮ
อ่ะกับพีพีเป็นเป็นกำลังใจให้เรายังไงบ้างคะ
ึพี่เป็นเป็นใจได้
ก็พีพีเขาก็ตามรู้ตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเอ้ยอะไรเป็นยังไงหรือว่าเราจะทำอะไรบ้าง
อา
อ่า
เราก็จะคุยปรึกษากันตลอด
อืม
เรามีบอก
อืม ครับ
เรียกว่าแบบถามเขาไหมว่าแบบเอ้ยอย่างนี้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีปรึกษากันไหม
ก็ ก็มีมีบ้างนะครับหลักๆตอนที่เราวางโชว์ตอนแรกเลยแต่ว่า
อืม อะฮะ
พอพอเริ่มลง detail อะไรเงี้ยก็จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นผมกับทีมจริงๆมันจะมีทีมหลายๆหลายๆฝ่ายด้วยอะไรเงี้ยมันก็
อา
อืม
จะประสานไปประสานมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็จะรู้ตัวตนของเราดีที่
อืม <unintelligible> จ้ะ
รู้ดีครับใช่
สุดคนหนึ่ง อ่า ได้เป็นคำปรึกษาที่ดีเลยไหมคะ?
ดีเลยครับดีเลยครับใช่
อาๆเออ
แต่ตอนนี้ก็ไปเฉิดฉายอยู่ปารีสเนาะ
ครับ
เออ
ดีเลยครับ
<chuckles> เห็นบอกว่าจะไปส่งก็ไม่ได้ไปหรือยังไงคะ?
<laughs> เออเออ ก็ไม่เออไม่ไม่สุขเขาบอกว่าจะไม่สุข
อะไรนะครับ พอดีผมผมติดงานครับผมติดงานพอดีมีงานมาพอดีคืนนั้นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไม่ได้ไปส่ง
อา เออ อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็
ก็ส่ง
อืม
คุยคุยกันอยู่ตลอดตั้งแต่ก่อน
เออ
ก่อนเขาไปก็เจอ
ก่อนไป
เออ
กันอยู่ตลอดอะไรเงี้ย
เออ แต่มีโมเมนต์บนเวทีคอนเสิร์ตไปให้กำลังใจเขาเซอร์ไพรส์
ก็
หนึ่ง
ไปดูไปดูมาไปดูผมก็ขึ้นขึ้นร้องคนเดียวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอออยากไปให้กำลังใจ
คุณอา อา เออ
ตอนเขาถามหา คือเราก็สุดพลังเหมือนกันในการที่จะโบก
<unintelligible> กันนะ
โบกมือให้
เออ
ก็สุดสุดพลังเพราะว่าเราก็อยากจะแบบทำให้เขาแบบให้กำลังใจเขาให้เขาเหมือนกับ
เขาเห็นน่ะ
อืม
ว่าทำเต็มที่อะไรเงี้ยโอ๊ยขอโทษครับ
อืม
มีคุยกับเขาหลังเวทีไหมคะว่าแบบสรุปเห็นไหมคะ
<unintelligible>
ตอนที่ยกไม้ยกมือ
เหมือนเหมือนจะไม่เห็น
<chuckles>
เพราะเขาก็ชี้ไปทางขวาเฮ้ยเฮ้ยเจอไม่ไม่ผมอยู่ตรงนู้นผมอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย
เออ
เพลงนี้ request เขาไหมครับว่า อา ขอร้องเพลงนี้เหอะ อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงในโชว์
ในโชว์
โชว์แฟนมีตเหรอครับหรือว่า
ไม่ใช่ ๆ หมายถึงโชว์
สี่แยก
สี่แยก เพลงที่
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ request เลยเขาเขาเขาก็คุยกันของเขาเองกันในทีมอะไรเงี้ย
อา อะฮะ
detail เราก็ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้วันซ้อมก็ไม่เคยไปอะไรเงี้ยก็ไปไปรอดูวันจริงเลย
อืม แต่เขาก็ร้องไห้บนเวทีเลยนะ
โชว์
ใช่เขาเป็นคน
เออ
เซนซิทิฟ
sensitive
อา เขาอาจจะดีใจที่เรามาไง
รอบก่อนเขาร้องมา
ไม่ ไม่ มารอบรอง รอบเรานี่แหละ
รอบสุดท้ายไง
รอบสุดท้าย เออ
<chuckles> อาๆ
<chuckles> สุดท้าย
เอา
สุดท้ายเราต้องลงไปปลอบหลังเวทีเลยนะ
ก็ไปให้กำลังใจมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าเขาไม่ได้ผมว่าเขาไม่ได้เศร้าอะไรแต่ว่าเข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 าอิ่มเอมแล้วเขาตื้นตันมากกว่าเราก็เราก็ไปข้างหลังแล้วเราก็บอกเฮ้ยไปคุยกับเขามากกว่าเฮ้ยเก่งมากอะไรเงี้ยก็คือไปให้กำลังใจมากกว่าหลัก
อืม เออ อืม
มันก็เป็นเหมือนอีกโมเมนต์หนึ่งด้วยความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่
อืม <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นไงบ้างคะ
ๆครับ
แบบ ส่งกำลังใจ หรืออะไรอย่างเงี้ย ให้กันตลอด
ก็ดีดีนะครับผมว่าเขาเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยอย่างอย่าง
อืม อืม
อย่างโชว์เนี้ยจริงๆแล้วอ่าหลักๆเวลาเราทำงานด้วยกันผมก็จะไม่ค่อยได้ได้ดู performance เขาแบบในฐานะของคนดูเท่าไรอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นเหมือนคนที่โชว์ร้องเพลงด้วยกันหรือว่าในช่วงที่เราออกไปร้องเดี่ยวเราก็ต้องไปเตรียมตัวขึ้นต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนว่าทีเนี้ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มานั่งดูเขาจริงๆในฐานะคนดูเหมือนกันผมว่าเขา
อืม อืม เขาเก่งขึ้นนะ
เขาเก่งขึ้นมากอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนที่เราก็เราก็
อืม อืม
อ่าเห็นกันมาตั้งนานอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนว่าเราเราก็ดีใจที่ที่วันนี้เขาก็แข็งแรงขึ้นมากๆแล้วก็ทำมันได้ดีมากๆ
อืม
ฟีลเหมือนแบบโตไปด้วยกัน
อืม งานอา
ใช่ ใช่
งานของเราบ้าง
ครับ
มี เมื่อกี้มีคุณ spoil บนเวทีว่าใกล้ออกมาอีกแล้วเพลงซิงเกิล
ก็ใกล้แล้วครับใกล้มากๆใกล้มากๆคือ
อืม อืม พรุ่งนี้
เหมือนคราวก่อนอะคือใกล้มากๆคือใกล้มากๆจริงๆครับใกล้มากๆแล้ว
<chuckles>
เออ
ที่
คือแบบหลับตาปุ๊บเดียวคือมาแล้วเพลง
อาซิ ซิ
ไม่ใช่คืนนี้ใช่ไหมหลับตาปุ๊บ
นี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ๆ
เดียว
<chuckles> ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไง จากความ success ของซิงเกิลที่ผ่านมาเนี่ยมันคือ success มาก
ก็จริงๆอ่าซิงเกิลนี้ก็ยังยังอยู่ในในธีมของ Pop Soul แหละครับแต่ว่าอาจจะมีกลิ่นของความเป็น
อืม
อาร์ แอนด์ บีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ก็ยังยังคงเกาะคอนเซปต์ใหญ่ของ
อืม อืม
ของอ่าตัว อี พี ที่กำลังทำอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆ hint มามันก็จะมีค่อยๆอ่ะมีมี release plan ปล่อยมาแล้วก็จะมีบอกวันว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้ปล่อย teaser ปล่อยอะไรเงี้ยก็
อืม
เดี๋ยวให้ไปรอลุ้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกชื่อเพลงได้ยัง
เฮ้ยเป็นเพลงอ่าซึมลงมาหน่อยจากเพลงแรกแล้วกันครับซึมลงมาหน่อย
อ๋อ ซึมลงมาทำไมกันเหรอซึมไปนี่เหรอ
ซึมกว่านี้อีก
ไม่หมายถึงว่าความรู้สึกนะความรู้สึก
อ่าฮะ
มันจะแบบเพลงแรกมันจะแบบดีมีความสุข in love เพลงนี้ก็จะซึมลงมานิดนึง
อ่า ถึงวันนิดนึง
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ
ได้ครับผม